ออกมาตอบออกมาเว้าแล้วพี่น้องครับผมสำหรับอามชุติมาที่เปิดบ้านในราคาหลายล้านพร้อมกับจัดงานขึ้นบ้านใหม่ต้อนรับปีใหม่แบบม่วนกรุบเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระนะครับผมเรื่องราวของอามชุติมาพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยหนุ่มจิระสิเวาสู่ฟังโอ้ยเพิ่นเปิดบ้านของเพิ่นนะครับราคาหลายล้านเลยพี่น้องครับแต่ก่อนสิไปฟังเรื่องราวนั้นนะครับฝากกดติดตามฝากกดหัวใจฝากกดแชร์ฝากกด save หรือว่าถ้าเกิดเมืองเรื่องราวนี้แล้วฟังเรื่องราวนี้แล้วฝากคอมเมนต์แน่กันแล้วกันนะครับผมแสดงความคิดเห็นเข้ามากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะกับเรื่องราวของสาวอามชุติมาที่แบบว่าจัดงานขึ้นบ้านใหม่พี่น้องครับต้อนรับปีใหม่เลยนะครับบ้านราคาน่าจะหลายล้านพี่น้องครับผมแล้วก็หลังใหญ่ใหญ่นะครับใหญ่แค่ใดเอาพี่น้องเอ๋ยเมืองตามรูปเลยนะครับผมอามชุติมาพี่น้องครับต้องบอกว่าเป็นนักร้องสาวอินดี้เนาะที่ดูแลตัวเจ้าของเองนะครับกับทีมงานของเพิ่นนะฮะสู้ฝ่าฟันมาแบบนั้นแบบนี้จนสมัยนี้พี่น้องครับผมเห็นบอเห็นภาพประกอบบอพี่น้องครับเบ้ยหลังใหญ่อลังการอีหลีนะฮะอลังการอีหลีหนุ่มจิระบรุศิวาจังใดพี่น้องครับผมแต่ว่ามากไปกว่านั้นนะครับผมอามชุติมาบอกว่าจังซีเออยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะขึ้นบ้านใหม่หนึ่งมกราอ่า พี่น้องครับผมนี่เห็นบอนี่คือบ้านใหม่ของเพิ่นนะฮะก่อนนั้นนั่นกะยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเพิ่นกันลงไว้พี่น้องครับผมพอเป็นรูปเป็นร่างเสร็จปุ๊บสวยงามอลังการงานสร้างอีหลีนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านแบบบ้านสองชั้นบ่พี่น้องครับเออแล้วก็ มีหลายห้องหลายมุมนะฮะที่สำคัญมากไปกว่านั้นพี่น้องครับมี การจัดงานขึ้นบ้านใหม่แบบม่วนกรุ๊บเลยเออลองไปเมืองภาพบรรยากาศกันพี่น้องครับผมแบบสนุกสนานนะฮะทั้งครอบครัวญาติพี่น้องมาแสดงความยินดีอีพออีแม่เพิ่นว่าสันตัวม่วนคืออย่างนี้พี่น้องเอ่ยพี่น้องเอ่ยเอาลองไปเมืองแหน่จักหน่อยกันแล้วกันนะครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพคอยนี่นะเจ้าภาพขอบคุณค่ะ บ้านเขาอยู่คุ้มไหน คุ้ม ซอยหยังวะแม่ อยู่กรุงเทพโดนอ่ะสามเดือนแล้วอ่ะ ซอยข้างโรงเรียนเออ ซอยข้างโรงเรียนซอย ซอยบอแมนซอยวัดซอยวัดมันสูงกว่านี่มันเป็นคุ้มโน้นกูอยู่คุ้มกึ่งกลางระหว่างซอยวัด คือว่ายากเลยเนาะ อีกสักครู่เจอกันนะคะเวทีใหญ่นะคะพี่ดอกเหมยเพ็ญนภานะคะแล้วก็ผัวพี่ดอกเหมยด้วย พ่อข่อยมักเราแห้งแห้งผัวเล่านั่นเป็นนักมวยเด้ แสนสถาน แต่กลัวเมีย
หลังจากอามชุติมานะฮะประกาศว่าขึ้นบ้านใหม่แล้วก็เชิญชวนศิลปอกศิลปินคนนั้นคนนี้มาร่วมงานพี่น้องครับเช่นเดียวกันนะฮะหลายผู้หลายคนนะครับผมกับมาให้กำลังใจสาวอามชุติมานะครับเพราะว่าสิเป็นเนสกาแฟศรีนครบอกว่ายินดีกับเพื่อนด้วยนะเออหรือว่าจะเป็นคุณแม่บัวพันธ์ทั้งโสนะฮะบอกว่ายินดีด้วยนะลูกบ้านสวยงามว่าสันตัวอีกหลายผู้หลายคนพี่น้องครับผมมาคอมเมนต์กันนะฮะรวมถึงน้องน้ำแข็งทิพวรรณนะฮะเออลอยมหาแน่มหาแน่มหาแน่บอกว่ายินดีด้วยนะคะว่าสันตัวเออแต่ละผู้แต่ละคนพี่น้องครับเจี๊ยบนิสากับเขามาคือกันบอกว่ายินดีกับน้องอาร์มด้วยเด้อเอาคอมเมนต์แตกสดๆเลยนะครับสำหรับผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องอาร์มนะฮะเออแต่ว่าอีกหนึ่งคอมเมนต์พี่น้องครับหนุ่มจิระสนใจบักหลายเลยอันนี้เป็นคอมเมนต์ที่แบบ เอ่อ การหลายๆผู้หลายๆคนเนาะเอ๊ะสงสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดอามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถใหม่การขึ้นบ้านใหม่สาวคนนี้ยังให้กำลังใจกันคือเก่าบอเพราะว่าอย่างพี่น้องครับเราเติบโตมาพร้อมกันเด้เออ มาเป็นแบบอินดี้ในยุคแรกๆเหมือนกันเลยตั้งแต่แบบว่าเอ่อผู้สาวขาเลาะตั้งแต่แบบว่าเอ่ออดีตเคยพังหนุ่มจิระกำลังบอกถึงลำไยไหทองคำพี่น้องครับสาวลำไยไหทองคำกลับมา ยินดีน้ำเด้อนี่เห็นบอพี่น้องครับถือว่าทั้งสองคนนี่เนาะแม้ว่าจะแยกย้ายกันไปนะฮะเอ่อสร้างเนื้อสร้างโตกันกะยังมีความหักความยินดีต่อกันพี่น้องครับผมถือว่าเป็นภาพหรือว่าเป็นมุมที่น่ารักน่ารักอีหลีนะฮะในมุมของอามชุติมาและลำไยไหทองคำนั่นเองนะครับผมเอาพี่น้องครับเอามาเว้าสู่กันฟังนะฮะแต่ว่าจริงๆเราอยากเปิดราคาของบ้านของอามชุติมาคือกันแต่ว่าบอกตามตรงเลยว่าบ่ได้มีข้อมูลส่วนนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้คุยกับอาร์มถามอาร์มแล้วเดี๋ยวเอาข้อมูลเรื่องนี้มาเว้าสู่ฟังกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดเมืองเรื่องเล่านี่แล้วหรือว่ารู้จักข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านของอามชุติมานะฮะคอมเมนต์บอกหนุ่มจิระแน่กันแล้วกันนะครับหรือประเมินกันแน่ว่าบ้านหลังนี้น่าสิประมาณจักล้านพี่น้องครับหนุ่มจิระว่าหลักล้านขึ้นพี่น้องครับเพราะว่ายังยิ่งใหญ่อลังการอีหลีนะครับผมเอ้าก่อนเสียบลาพาจากกันเป็นแห้งใจให้กันโดยการแบบว่ากดหัวใจกดเซฟคลิปไว้หรือว่าสิกดแชร์รวมถึงติดตามช่องจิระเล่นแน่กันแล้วกันนะครับผมสำหรับจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระไปก่อนเด้อสวัสดีครับ